สองสาม โอเคเป๊ะเวอร์สวยมากเลยค่ะแม่แม่เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับภาพนี้ของน้องมินนี่นะคะ
Nah, gigi na to.
คุณพ่อคุณแม่ให้น้องกี่คะแนนกันเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้มาดูจิตรกรงวงทองนะคะ วันนี้มาวาดรูปอะไรมารอรุ้นกันจ้า ไปกันเลยค่ะ อ่า โอเค วันนี้คือใครมารอลุ้นกันนะคะ ไปกันเลยจ้า ชูบ ขวาลูกขวาอึดโอเค ไปเวอร์ไปนะลูกนะ โอเคจ้า เลิศ perfect ต่อไปหูค่ะ ตา ช้างน้อยในป่าใหญ่ โอ้โห หูใหญ่มากวันนี้ <laughs> เอ็นเดี๋ยวกินกล้วยกันลูกอืมอืมกินกล้วยก่อนจ้า ไปกันต่อค่ะ
เออ
อืมเดี๋ยวอันนี้วาดหัวช้างก่อน
นี
หัวช้างนะคะ
่ นี่มาขึ้นบัตรเนี่ยทำไม
อ๋ออันนี้ง่วงง่วงดิเธอ
สูง
อ่า โอเคไป
สูงมาสูง
ไปกันก่อนนะคะ แม่แม่ดูก่อน หนูก็ไม่แน่ใจว่ายังไง โอเค ต่อไปปิดจ้าลูกปิดรูปิดรู
โอ้ยโอ้ย
เออ เออ จุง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 เออ ซ้าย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 โอเค perfect เอต่อไปปิดทางซ้ายนิดนึงลูก อ่า โอเค อ่า ไปเวอร์ทางซ้ายปิดหูด้วยจ้ะ อ่า ปิดหู ปิดหู นี่เรากำลังจะวาดรูปช้างกันนะคะ ไปกันต่อค่ะ งวงค่ะ งวงยาวๆ ปื๊ดลงมาเลยลูก เอ๋ สวย อือฝุ่น ต่อไปหางจ้ะ
กดลงค่อย
หางนะคะ หาง หางยาวๆ เหมือนน้องนาง
ค่อยเออ
ไปกันเลย ไป โอเค ต่อไปเราจะเริ่มลงพื้นกันค่ะแม่แม่ วันนี้จะแปลกใหม่ พื้นไม่เอาตีเตียวเหรออ้วน อ๋อ ลากก่อน แล้วค่อยตีให้เป็นมิติอ่าโอเค เราก็จะลากพื้นไปซ้ายไปขวาให้ตรงเนี้ยเป็นสีเขียวแบบว่าเต็มๆเลยนะคะแม่แม่ ไปค่ะ ลงพื้นให้แบบแน่นๆเต็มๆไปเลยจ้า พื้นสีเขียวนะคะ ไปเลย ปื๊ดปื๊ด เออเก่งเก่งเก่ง เออเก่ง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  อ่า ต่อไปเราจะลงสีเหลืองเพิ่มนะคะแม่แม่เพราะว่าดูเหมือนมันเขียวเกินไปนะคะ ก็เลยจะลงพื้นสีเหลืองให้ดูแบบมีมิติขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนะคะ เออ อ่า ลงสีเหลืองให้แบบว่ากลมกลืนกันนะคะแม่แม่เออ ไป อืมไป โอเค พอแล้วพ่อจ๋าพอแล้วสวยแล้ว พิมพ์ทางไหนอ๋อโอเค ไปสวย อ่า อันนี้เราจะเพิ่มมิติเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นโคนเนินเขา อ่า โอเค ต่อไปก็จะตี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  เออ โอเค กดลงมาลูกจ๋ากดลงมา โอเค
เขียนเขียนเขียนเออ
เยี่ยม
กดลงเขียนลงมาเขียนลงมาเขียน
โอเค
กดกดกดเขียน เออ
โอเคจ้า
ดำดำนะตัวขาวตัวขาวตัวขาว
ปิดสีขาวลูกปิดสีขาว เออ โอเคครับ ไปค่ะ ลงต้นไม้กันจักหน่อยค่ะ มันดูเงียบเหงาไปนะคะแม่แม่ โอเค อือหือ เพิ่มเติมค่ะ ไปกันเลย อ่ะลงมาลูกลงมา โอเค perfect เถาวัลย์ <laughs> อ่า ต่อไปเรามาเริ่มตีใบกันจ้าแม่แม่ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห ลม อ่า โอเค ไปค่ะ ตีใบกันสวยๆออกขวาลูกออกขวา เออ เออ บน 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 เออ โอเค สวยจังเลย คนสวยวาดเนาะก็สวยอย่างนี้แหละค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ดูแก้มสิคะ ตาจะหลับแล้วคอก็สามชั้นค่ะ สามสี่ชั้นนะคะ ตอนนี้ <laughs> อ่า ไปกันต่อค่ะ
ตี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 
ตีเลยลูกตีเลย โอเค พอแล้วสวย สวยไหมคะแม่แม่ อ่า ลงทางนี้หน่อยมันดูเงียบเหงาไป โอเค เลิศไปเวอร์ เออ ต่อไปลงลงดอกข้างช้างดีกว่า อืม มันจะได้ดูมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไป ลงดอกไม้สักหน่อยค่ะ รู้สึกว่าจะเงียบเหงาเกินไปนะคะ ตีลูกตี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 พ่อจ๋าไม่ได้ผสมสีเหรอ อ่าตีเออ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 โอเค พอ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 โอเคครับ ลงดอกกันต่อจ้า เติมสีเหลืองมาแล้วเมื่อกี้พ่อจ๋าว่าสีเหลืองเติมมาน้อย <laughs> โอเค สวยสวยสวย เออ ค่อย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 ลูกค่อยค่อยเออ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 โอเค ไปกันต่อค่ะ ตีดอกตีดอกตีดอก เออ โอเค สวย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  อ่า ลงดอกข้างล่างเพิ่มหน่อยค่ะ โอเค อีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึงมันจะได้ดูมีสีสันนะคะ ไม่เงียบไม่เหงา เอออ่ะขวาอีกทีนึง หนึ่งสองสาม โอเคไปเวอร์สวยมากเลยค่ะแม่แม่เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับภาพนี้ของน้องมินนี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้น้องกี่คะแนนกันเนาะ